สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองและเด็กนักเรียนทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์อนุบาล1โรงเรียนการกุศลในพระพุทธศาสนาวัดในวังพระอารามหลวงค่ะ
เช้าวันนี้นะคะมาเจอคุณครูแอนนาแล้วก็คุณครูปาล์มอีกแล้วนะคะเด็กๆพร้อมที่จะเรียนหรือยังคะ พร้อมหรือยังเอ่ย
ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วมาเตรียมหนังสือกันเลยค่ะลูก หนังสือบุคคลและสถานที่นะคะ วันนี้เด็กๆก็ยังเรียนหน่วยเดิมอยู่นะคะ ก็คือหน่วยบุคคลสำคัญ วันนี้เรียนเรื่องกิจกรรมวันเด็ก เป็นกิจกรรมที่เด็กๆทุกคนชอบมากๆเลยค่ะ เด็กๆไปดูสาระเรียนรู้สำหรับวันนี้กันเลยนะคะ หน่วยบุคคลสำคัญ สาระเรียนรู้วันนี้ก็คือกิจกรรมที่ทำร่วมกับเพื่อนๆในวันเด็กเด็กได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกับบุคคลสำคัญของเด็กเช่น คุณพ่อคุณแม่ เพื่อนและคุณครู
กิจกรรมวันเด็กนะคะ ก็จะจัดขึ้นในเดือนมกรานะคะ ของวันที่2ใช่ไหมคะคุณครูปา
เสาร์ที่ 2
สองที่ 2ของทุกๆปีนะคะ
ของทุกๆปี เดือนมกราคมก็คือ
แต่ปีนี้ไม่ได้จัดเพราะว่าเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะคะ ก็เลยไม่มีการจัดกิจกรรมใดๆทั้งสิ้นนะคะ
ก่อนที่จะเข้า สู่แบบฝึกหัดเด็กๆมาดูภาพกันก่อนเลยนะคะ ภาพที่หนึ่งเป็นภาพกิจกรรมงานวันเด็ก
มีลูกโป่งด้วยใช่ไหมคะคุณครูปาล์มมีลูกโป่งมีเพื่อนทั้งหมด3คน
เด็กๆเคยไปทำกิจกรรมวันเด็กที่ไหนกันบ้างคะ
มีที่ไหนบ้างคะ
ได้ของขวัญอะไรบ้างเอ่ย
เพราะว่าบางที่บางหน่วยงานนะคะก็จะจัดกิจกรรมให้เด็กๆนะคะได้ร่วมสนุกนะคะอย่างเช่นการปาลูกโป่งการจับของรางวัลการตอบคำถามนะคะ
การแสดง การร้องเพลง มีกิจกรรมต่างๆมากมายเลย เพื่อเด็กๆจะได้รับของขวัญวันเด็ก บางคนก็ได้จักรยาน บางคนก็ได้หุ่นยนต์ บางคนก็ได้ตุ๊กตา
วันเด็กนะคะ เราก็ต้องไปกับผู้ใหญ่นะคะ ไม่ว่าจะบางครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ก็จะพาไปไหนคะไปสวนสัตว์ไปดูสัตว์ต่างๆนะคะ
บางคนก็ไปสนามบินไปดูเครื่องบินที่ทหารเขาฝึกให้เด็กๆดูกันนะคะ
ไปสนามบิน ใช่ นะคะเป็นกิจกรรมที่ทำร่วมกันกับเพื่อนแล้วก็คุณพ่อคุณแม่นะคะ เขาบอกว่าแบบฝึกหัดนะคะให้เด็กๆเขียนคำตามรอยประแล้วเขียนเครื่องหมายถูกลงในช่องสี่เหลี่ยมของภาพกิจกรรมวันเด็กนะคะเด็กๆดูสิคะ
ภาพที่หนึ่งก่อนเลยนะคะก็คือเป็นกิจกรรมงานวันเด็ก
เด็ก
ภาพที่สองขวามือก็คือเด็กๆรู้จักไหมคะคืออะไรคะ
อะไรคะลูก เขาถืออะไรอยู่
ถือกระท
กระทงนะคะ
งก็คือกิจกรรมวันลอยกระทง ดูภาพข้างล่างเลยนะคะภาพที่สามก็คือกิจกรรมการแสดงวันเด็ก
วันเด็ก
มีการเต้นอยู่บนเวทีนะคะแล้วก็ กิจกรรมที่สี่ก็คือคุณพ่อคุณแม่พาเด็กผู้ชายตัวเล็กๆคนนั้นไปสวนสัตว์ ไปเที่ยวที่สวนสัตว์นะคะ
ก่อนอื่นนะคะให้เด็กนักเรียนนะคะเขียนคำตามรอยเส้นประนะคะคำที่หายไปก็คือคำว่าเด็กนะคะ
เด็ก
ให้เด็กๆเขียนด้วยดินสอเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะเมื่อกี้คุณครูปามบอกแล้วว่าภาพใดบ้างที่เราทำในกิจกรรมวันเด็กคะ ภาพไหนคะลูกภาพที่หนึ่งใช่ไหมคะ
กิจกรรมงานวันเด็กใช่ไหมลูก
ใช่ไหมคะ
ใช่นะคะให้เขียนเครื่องหมายถูกต้อง
ให้เด็กๆทำเครื่องหมายถูก
ต่อมา กิจกรรมวันลอยกระทง
ใช่ไหมคะ
ใช่ไหมลูก ไม่ใช่นะคะ
ไม่ใช่นะคะ
ต่อมามีการเต้นอยู่บนเวทีก็คือกิจกรรมวันเด็ก อันนี้ใช่ไหมคะลูก
ใช่เพราะว่าทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆนะคะสนุกสนานกับเพื่อนๆ
ต่อมาภาพสุดท้ายนะคะคุณพ่อคุณแม่พาเด็กผู้ชายใส่เสื้อสีแดงไปเที่ยวสวนสัตว์อันนี้คือกิจกรรมวันเด็กด้วยไหมคะลูก
ถูกต้องนะคะเพราะว่าทำกิจกรรมร่วมกับคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่พาไปเที่ยวสวนสัตว์พาไปดูสัตว์ต่างๆในสวนสัตว์จะมีอะไรคุณครูปามียีราฟมีม้าลายมีสัตว์เยอะแยะมากมายที่เด็กๆไม่เคยเห็นเลยนะคะให้เด็กๆทำเครื่องหมายถูก
ภาพกิจกรรมวันลอยกระทงเด็กๆต้องติ๊กด้วยไหมคะลูกไม่ต้องเขียนเครื่องหมายถูกต้องนะคะเพราะว่าไม่ได้เกี่ยวกับวันเด็กนะคะ เด็กๆเข้าใจหรือยังคะ
ทำได้ไหมเอ่ย
เด็กๆพอจะทำได้นะคะลูกเขียนตามเส้นประแล้วเขียนเครื่องหมายถูกต้องในภาพที่เกี่ยวกับวันเด็กเดี๋ยวคุณครูทบทวนให้อีกหนึ่งรอบนะคะ ให้นักเรียนเขียนตามรอยเส้นประคำว่าวันเด็ก แต่คำว่าวัน ในแบบหัดมันมีอยู่แล้วนะคะ ให้เขียนตามเส้นประคำว่าเด็กนะคะ รวมกันก็คืออ่านว่าวันเด็ก ต่อมาเมื่อนักเรียนเขียนตามรอยเส้นประเสร็จแล้ว ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกต้องในช่องสี่เหลี่ยมมุมขวา ที่เกี่ยวกับวันเด็กนะคะลูกภาพที่หนึ่งกิจกรรมงานวันเด็กใช่ไหมคะ
ใช่ไหมคะ
ใช่
ถูกต้องนะคะ
ใส่เครื่องหมายถูกต้องนะคะ ภาพที่สองกิจกรรมวันลอยกระทง เกี่ยวกับวันเด็กไหมลูก ไม่ใช่นะคะ ไม่ต้องติ๊กเครื่องหมายนะคะ ต่อมามีการแสดงอยู่บนเวทีก็คือกิจกรรมวันเด็กไหมคะ
ถูกต้องนะคะ
ใช่ เขียนเครื่องหมายถูกต้อง แล้วก็ภาพสุดท้ายก็คือสวนสัตว์ ผู้ปกครองพาเด็กๆไปเที่ยวสวนสัตว์ อันนี้เกี่ยวกับวันเด็กไหมลูก
ถูกต้องนะคะ
ถูกต้องนะคะสำหรับวันนี้แบบหัดก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆทำได้ไหมคะลูก
ทำได้ไหมเอ่ยวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคุณครูปาน
เขียนตามเส้นปะเสร็จแล้วเด็กๆทำความเข้าใจเกี่ยวกับภาพที่คุณครูอธิบาย แล้วก็ติ๊กเครื่องหมายถูก แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับวันนี้การเรียนการสอนก็จบลงแล้วนะคะ เจอกับคุณครูปาล์มและคุณครูแอนนากันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ